โอ้ย ไป อะไรกัดไม่รู้ ไป เดินเที่ยว เดินเที่ยว นี่คือฝั่งสะพานฝั่งพังงาเด้อพี่น้องเด้อสะพานสารสินเนาะ สาวกาฬสินธุ์ก็ได้พาพี่น้อง มาเที่ยวสะพานสารสินไปดิเดินไปฝั่งทางโน้น พี่ไม่เอาเข้าหรอก เอาแล้วเขาให้มอเตอร์ไซค์วิ่งได้ด้วยเหรอ แม่หนูไปเดินตาม
หนูหมุนตาม
ฮะ
หนูก็หมุนตามอีกพี่ทำไม่ได้หันแบบนี้
อืม ไม่ นอกจากว่าพี่พาไอ้นู่นแหละ เวลาพี่พาหันกลับ นี่เด้อพี่น้องทางขึ้นสะพานสารสิน อันเก่าอันเดิมแต่ว่า เขาเจ้าเฮ็ดให้เป็นถนนย่างข้ามบ่ให้รถแล่นหม้องนี้เนาะค่ะเนาะ รถแล่นอยู่ทางเทิงพุ่นเด้อทางเทิงพุ่นแต่เฮ็ดเป็นสะพานปูนสะพานใหญ่ พามาชมวิว เคยเบิ่งแต่ในหนัง <laughs> บัดนี้ได้มาเบิ่งของจริง
แล้วหาดมันอยู่ตรงนู้นเจ็ตสกี
ทะเล อือฮะ ฮะ
หาดตรงอยู่ตรงนู้นมีเจ็ตสกีเล่น
ใช่นั่นไงเขาอยู่เป็นกลุ่มนะหาด ไป มาพี่น้อง ขออนุญาตเฮ็ดคลิปในเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่สารสิน ให้ปังๆเฮงๆปังๆให้คนมาเบิ่งหลายๆเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ไม่ถ่ายเหรอ
เออเข้าไปถ่ายตรงนู้น
พี่พาไลฟ์สดไปแล้วก็พี่พาก็จะเอาไปเป็นคลิปด้วยไง ขี้ข้านไปนั่งตัดว่าแม่นหยังบ่ขี้ข้านหรอกวันบ่มีเวลาเดี๋ยวมันเต็ม อันนี้คือท่านุ่นซีฟู้ดเนาะ นี่ แต่ว่าบ่พากันได้ลงไปกินพี่น้องแต่ว่าลงไปเบิ่งซื่อๆลงไปดูเฉยๆสิข้ามไปฝั่งภูเก็ตละเด้บาดนี้
ใช่น้ำมันหมุนน่ะ
ว่าง สวย อืม
เห็นไหม
อือฮึ
มันหมุนมันดูดิดูดิดูดิ
ไม่ดูกลัว
น้ำมันหมุนดูดิ
สิข้ามไปฝั่งภูเก็ตพี่น้องบาดนี้ มาเที่ยว มาชมความงาม ของสะพานเนาะ โอ้ยแดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฝั่งทางนี้พังงาฝั่งทางนี้ภูเก็ต งามพี่น้อง ถ้าผู้ใดจะเข้ามาเมืองภูเก็ตต้องข้ามมาสะพานหม่องนี้เด้อพี่น้องเด้อเข้าได้ทางเดียว ก็คือสะพานสารสินเนาะ หรือก็มาทางเครื่องบินพี่น้อง <laughs> คันมาทางรถก็คือสะพานสารสิน ถ้ามาทางเครื่องบินก็มาได้ ช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ FC ไม่เยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรไลฟ์ไปแล้วเราก็เอาไปให้
FC ตื่นหรือยังจะอยู่ต่างประเทศ
ไม่รู้
นี่มันเพิ่งเที่ยง
ไม่เราไลฟ์แล้วเขามาดูย้อนหลังให้ไง เราไลฟ์แบบว่าเราไม่ต้องเอาไปตัดไง เราไลฟ์แล้วให้เขามาดูย้อนหลังให้ เข้ามาแล้วคนหนึ่งสวัสดีค่ะ มาเด้อมาเด้อมาเที่ยวสะพานสารสินน้ำกัน ตำนานเนาะสะพานสารสินตำนานบ่ขึ้นไปดอกเด้อย่านทั้งเทิงเจดขึ้นไหม
มันต้องขึ้น
พี่ไม่ขึ้น
เอาถ้าไม่ขึ้นจะเดินไม่ได้ไง
เอาเหรอ <laughs> เอามันไม่ได้เดินข้างล่างต่อกันไปเลย
ไม่มันเชื่อมต้องเชื่อมต่อตรงนั้นข้างบน
เอาบ่
เออ มันต้องขึ้น
เอาสันขออนุญาตเด้อ เอาพี่พานึกว่าอันนี้
ไม่มันต้องขึ้น
อ๋อฝรั่งเขาเจ้าก็มาเที่ยว เจ้าขี่มอไซค์มาพร้อม สะพานสารสินแต่ก่อน สะพานสารสินพี่น้องเอ๋ย <laughs> เจ้าที่ อ๋อ ต้องข้ามไปโน่นแล้วก็ไปลงโน่น โอ้ย สวยว่ะ สวยงามพระรามเก้า เย็นพร้อม โอ้ สะพานสารสินพี่น้อง งามเนาะ สะพานสารสินเนาะ